สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ My Mint Channel นะคะทุกคน และวันนี้นะคะมินจะพาทุกคนมาดูการถ่ายแบบของแบรนด์ LEONYX นั่นเองนี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะที่มินเคยไปรับกับพี่นะคะ เดี๋ยวมินจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนนี้ใช่ไหมก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูนะคะว่านางแบบของมินจะสวยและเท่แค่ไหนตามมาเลยค่ะ ดูเดี๋ยวเราไปดูพี่บี ตอนนี้พี่บีทำอะไรนะจำได้ไหมคะคนที่ลืมปิดฝากระโปรง
เริ่มเป็นเริ่มเป็น
โอ้ยหานี่
อันนี้คือเจบีของเรานะคะ
อีกไม่นานจะพบกับ channel ชาบีพาเติมนะฮะ
Honey, I'm a perfect ten. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะถ่ายแบบกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มิ้นจะรีวิวรถปอร์เช่นะคะมาก่อนอื่นเลยเราต้องดูแบบว่าดูภายนอกมันก่อน คือลักษณะภายนอกก็จะเป็นแบบนี้อ่ะพอค่ะ <laughs> ทุกคนอาจจะไม่อยากดูภายนอก ทุกคนอยากจะดูภายใน เดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูบอกเลยว่าหรูโอ้โหอ่ะเข้าไปข้างในเลยค่ะตากล้องปุ๊บเข้าไปเลยอ้าวเดี๋ยวนั่งให้ดู อ่ะ โอ้โห อันนี้คือข้างในมันนะ มินก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรยังไงนะ คือปุ่มอะไรมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ดูสิ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ทุกคนอาจจะรู้นะคะว่าเครื่องมันจะอยู่ข้างหลัง
ครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ทุกคนคือทุกคน ทุกคนเป็นของทุกคนนะครับ
เอาแล้วตื่นเต้นมากเลย แบบมันจะเร็วแค่ไหนกันเชียว เออตื่นเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอ้คนคนเดินเดี๋ยวเดี๋ยวสะดุ้งอ่ะกำเหมือนมันจะมาจอดเลยอ่ะเหมือนมันจะไม่จอดเลยอ่ะหมาหัวได้ก่อตั้งไหนเนี่ยเสียวมากเลยตึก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 อย่างเงี้ย
อะดรีนาลีนกำลังหลั่ง
โอ้จริงจริงจริง
อะดรีนาลีนกำลังหลั่งครับผม
โอ้
อย่างแรง
โอ้
แรงอ่ะ
แรง
โอเคครับผมตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ไมค์มันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ครับ อ่า คือต้องบอกว่า อย่าเกรงใจนะฮะ นั่นแหละกลัวแล้วเหรอ
เออ ตัวยังว่าอุ้ย คือ feel มันจะเหมือนอยู่ในรถแข่งก็
อารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกัน
อารมณ์เดียวกันเหรอ
ใช่
เฮ้ย ตื่นเต้นด้วย
โอ้ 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 my god นี่ครับผมโอเค โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้โห โอ้
ขอได้เหยียบนิดๆมันก็เหยียบอ่ะ
โอ้
นิดๆมันก็เหยียบ
อันนี้แบบโอ้โหโอ้โหโอ้โห จังหวะสามชาเลย ตอนนี้เราติดไฟแดงนะครับ ก็เราอัดยาวเลยนะ ดูสิทุกคนมันแบบ คือมันแบบเอาแล้วฮะ
มันไม่ติดแล้วอ่ะ คือเราตื่นเต้นมากเลยจ้า
เอาละเอาละครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ หน้าแทบยก
อุ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
อุ้ย ยอด
หัวใจแม่งโคตรสั่นเลย
สุดยอด
ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยเราแบบ เอาละครับผม
โอ้
ดูรอบมันดิทุกคนดูรอบมันโอ้โหปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอ่ะ
อุ้ยปักเลยนี่
โคตรโหด นี่ก็คือบอกก่อนนะครับว่าคือเราไม่ได้ขับเกินความเร็วที่กำหนดไว้นะครับคือแบบแค่นี้แบบโอ้โหคือออกตัวแบบ อ่า สุดยอดครับผมคือแบบโอ้ย ไปแล้วโอ้โห
ไปแล้วมั้ง
โอ้ยมันแบบหลังติดบอสจริงๆอ่ะของจริงเลย นี่ครับผมโอ้โห
ก่อนมาก
สุดยอดจริงๆฮะกับ Porsche นะครับผมหรือว่า Porsche นั่นเองนะครับคือมันแบบสุดๆมากๆเลยครับผม คือต้องบอกก่อนนะว่าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่ที่ได้มานั่งรถอะไรแบบนี้นะครับคือแบบมันสุดๆจริงๆนะครับผม ดูไฟมันทุกคนมันแบบ อ๋อ คือสักครั้งในชีวิตอ่ะเราอยากจะทำอะไรแบบนี้นะครับเราต้องทำให้ได้นะครับผม
เยี่ยมสุดยอดมาก นิ่มบอกเลย
รู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
ใจสั่นนะแบบตึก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 อย่างเงี้ยลงมาแล้วขาสั่นเลย แต่สนุกนะ
คือมันมันแรงแบบสุดๆเลยเนาะ
เออแบบตึกอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ตอนที่มันถอนเกียร์ใช่ไหมตึกตึกเลยใช่ไหมคือแบบ
แต่มันแน่น มันไม่แบบ
มันรู้สึกปลอดภัย
เออ มันไม่แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ
เวียงเวียง
ไม่เหวี่ยงอะมันไม่เหวี่ยงอะจริง
เชื่อเลยอันนี้คือเชื่อเลย
เยี่ยม อืม
นี่ครับผม
สวย
สักครั้งในชีวิตครับผม